สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านฮะมาเนี้ยช่วงเย็นครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูนะฮะรถอีกรุ่นหนึ่งครับผมเป็นตัว อ่า เป็นตัว X Series ยกสูงนะฮะสีขาวมุกนะฮะ เป็นสี่ประตูนะครับผมเกียร์ออโต้นะครับผมอันนี้ลูกค้าเอาไปเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะครับผมสวยมากแล้วก็เปลี่ยนท่อด้วยนะครับผมอันนี้คือจบจากคิงยนต์ออกไปเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างไป นี่เลยนะครับผมเป็นตัว X Series นะฮะ ตัว X Series ยกสูงนะฮะ สีขาวมุกครับ อันนี้ลูกค้านะฮะเอาไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนล้อแม็กนะครับผม ให้เราไปเปลี่ยนให้นะครับ เป็นยางนิโตะนะฮะนิโตะ นี่ฮะยางนิโตะสองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ขอบสิบแปดนิ้วนะฮะ ตัวนี้ลายสวยมากครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ อันนี้ฟังจากเสียงนะฮะ เสียงก็คือลูกค้าเอาไป ให้เราเปลี่ยน เปลี่ยนท่อให้นะครับด้านล่างนะครับ นี่เลย ท่อของลูกค้าอันเดิมก็คือเราก็ให้ลูกค้าไปนะฮะนี่ฮะ อันนี้คือด้านหลังของตัว X Series สีขาวมุกนะครับ ก็จะมีตัว ตัวนี้ครับผมเป็นตัว อีซูซุสีแดงครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับผม ด้านในอ่ะนี่ ที่จะลองจับมือเราก็แถมให้นะครับ นี่นะครับผมด้านในนะฮะจะเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงนะฮะ อันนี้ชอบมาก ชอบจริงฮะด้ายสีแดงชอบอะไรที่เป็นสีแดงอะชอบหมดสังเกตจากนาฬิกาครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะสัญลักษณ์ครับผม X Series ครับผมตรงนี้ฮะสวยมาก แล้วก็ตรงนี้ อ่ ด้านบนนะครับผมแล้วก็ตัวนี้หน้าจอเจ็ดนิ้วนะฮะหน้าจอเจ็ดนิ้วครับ สามารถที่จะต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ก็ได้นะครับผมตัวนี้นะฮะมีบอกมาเลย นะครับผม Miracast นะฮะต่อ อ่า ตัว Android Auto ก็ได้ Apple CarPlay จะต่อให้เลยนะครับผมนี่เราสามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้ นะตัวนี้เป็นอ่า Engine Start นะครับตัวนี้นะฮะ Engine Start Stop นะฮะ สตาร์ทรถดับรถนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะฮะด้านล่างพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับแน่นอนครับผมสัญลักษณ์ อีซูซุสีแดงจาก X Series นะครับแล้วก็หน้าปัด เอ็ม ไอ ดี ครับผม จะคล้ายๆกับตัว อ่า แซด พี นะฮะตัว แซด พี ตัว Z นะฮะตัว Z ก็มีนะฮะ ตัว Z ปกติก็มีแบบนี้นะครับ เดินตะเข็บนะครับตะเข็บเดินสีแดงนะฮะตรงนี้นะฮะเดินตะเข็บสีแดงครับ นี่เลยครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ อีกอันนึงครับผมเอกลักษณ์ครับผมตรงนี้นะฮะ สีแดงอ่า ปักคำว่าตัว X นะครับผมแล้วก็เดินตะเข็บแดงทั้งคันครับ แล้วก็ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนะครับผมน่าจะว่าต้องเป็นเป็นเกรด Z ยกสูงนะฮะ จะมีแอร์ด้านหลังแล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี ด้วย นะครับ ด้านในนะฮะจะเป็นสีดำ นะฮะ ปิดก่อนฮะตรงนี้ อันนี้ก็แถมให้นะครับแถมให้นะครับโอ้เซลล์คนนี้ใจดีเว้ย ใจดีนะฮะแถมให้นะครับเบาะรองนั่งเออเบาะรองพื้นนะครับพยางปูพื้นมีหมดเลยนะครับนะฮะเซลล์เซลล์อยู่นู่นเซลล์อยู่นู่นครับเซลล์พี่ปูนะฮะ นะฮะนั่นนั่นนั่น
ใช่
นี่นะครับ พี่ปูคันนี้ใช้เงินเท่าไหร่นะ
คันนี้ลูกค้าดาวเยอะค่ะ ใช้เงินอยู่ที่ หกแสนห้าพันบาท
อ่าลูกค้าใช้เงินหกแสนห้านะครับหกแสนห้าหกแสนห้าพัน
หกแสนห้าหมื่น
หกแสนห้าหมื่นบาทนะฮะหกแสนห้าหมื่นบาท
แต่ถ้าออกรุ่นนี้จริงๆ ใช้เงินอยู่ประมาณ หกหมื่นกว่าบาทได้ค่ะ
หกหมื่นนะฮะคันนี้หกหมื่นมีเงินหกหมื่นกำเงินหกหมื่นเข้ามาที่คิงยนต์ได้เลยนะครับผมสามารถออกได้เช่นกัน นะครับ แล้วก็ วันนี้นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ปูขับรถให้ดู นะเดี๋ยว จะถอยจอด อันนี้ถอยจอดใช่ไหม เดี๋ยวพี่ปูถอยจอดให้ดูนะครับ อ๋อพี่ออฟจะถ่ายเนาะ ก็เข้ามาดูได้นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวลูกค้าออกรถพรุ่งนี้นะครับผมอันนี้ อันนี้ลูกค้านะครับผมจองไปเมื่อต้นมีนาอันนี้ เมษานี่พฤษภาครับผมรอรถประมาณสองเดือนกว่านะครับ รอรถประมาณสองเดือนกว่าครับผมถ้าถามว่าตอนนี้ถ้าเกิดจองมีนาแล้วได้พฤษภานานไหมถามบอกได้เลยครับว่าไม่นานครับเพราะว่าตอนนี้คือ ด้วยความว่าที่เป็นช่วงสภาวะที่รถขาดตลาดหน่อยหนึ่งนะครับผม เนื่องจากว่าอ่าอะไรติด ติดอยู่ต่างประเทศนิดนึงนะฮะอันนี้ก็คือเป็นปกติครับเป็นปกตินะฮะ นี่นะครับ อ่ะ โอเคคันนี้ลูกค้าย้ำครับว่าลูกค้าใช้เงินดาวน์หกแสนห้าหมื่นบาทส่ง แปดพัน กว่ากี่ปีครับพี่ปู
แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท
แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทกี่อ่าสี่ปีนะครับผม
ของไอ้กาวมันส่งเยอะไม่ได้กูอยากได้
นะฮะอันนี้ สามารถสอบถามได้นะครับผมโอเคถ้าลูกค้าคนไหนนะฮะสงสัยตรงไหนนะครับผมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะมาไล่อ่านคอมเมนต์ทุกทุกคอมเมนต์แล้วก็เดี๋ยวจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณครับผมเจอกันใหม่ครับผมกับจั่นเจา อีซูซุคิงยนต์ครับสวัสดีครับ เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย
แบนแบนแบน
เบิ้ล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 เกียร์เกียร์ว่างคุณพี่
เดี๋ยวว่างพอแล้วก็เบิ้ลจะเอามันจะฟังเสีย
โอเค
ทำแบบทำแบบเหมือนรถไหลนะแป๊บแป๊บแป๊บ อันนี้เบิ้ลเหมือนแบตจะหมดอ่ะ แบบเกียร์แบบปืน